มะม่วงกวนก็มีฮะ นะ อ๋อ ทุเรียนเหรอ อ๋อ อืม นี่คือบรรยากาศนาทีทองนะครับของ งานศิลปะไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับวันหนึ่งมี2รอบครับ ประกอบการนำสินค้ามาลด นี่คือบรรยากาศสดๆที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ เป็นช่วงนาทีทอง นี่ก็ร่วมนาทีทองด้วยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้3 ขวด 100
3 กระปุก 100 ขวด 100
อืม ของอะไรนะครับของ อืม ขอดม กลิ่นใช้ได้ กลิ่นแรง ครับโอ้นี่มีใครเมื่อยก็มาผ่อนคลายได้นะครับบรรยากาศนวดนะครับ นี่ครับมีระบบความปลอดภัยคอยเตือน ผู้มาซื้อสินค้านะครับ นี่เสื้อผ้าผ้าไทยนะครับถูกๆนะครับ200จาก390 590เหลือ200ครับโอ้โฮ ถูกมากเลยครับ มาให้ได้นะครับวันอีก2วันสุดท้ายนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ โอ้โฮ <chuckles> อืม
คือซื้อกระถางธูปไปแล้ว
ตุ๊กตาด้วย
เป็นหินอ่อนซื้อไป3 ใบ แต่ไม่ได้ซื้อเป็นเทียน
เป็นหินหรือเป็นอะไรครับ หินอ่อนเหรอ โอ้นี่หินอ่อนนะครับถูกมาก
อยู่แล้วนะครับ
เม็ดมะม่วง
เก็บได้นาน 4 เดือนนะครับ ใส่ตู้เย็นได้ครับ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์280เหลือ200
ใช่ครับ 3 ถุงให้500พี่
มาชิมหน่อยนะครับ 3 ถุง 500
ลดอีกครับลดอีกหมดแล้วหมดเลยครับ
ของจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับเหมือนกันหมดเลยปัตตานีครับ
ปัตตานีครับ
ราคานี้โรงงานมาเองนะครับถ้าไม่ใช่โรงงานขายไม่ได้นะครับราคานี้
หอมกรอบ หวานกรอบ นี่สับปะรดค่ะ อืม
เป็นเม็ด
อืม อืม ที่งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับวันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ นะไหน จาก500เหลือ500 <laughs> 2,500เหลือเท่าไหร่นะ
สดเลยครับ
เหลือ1,500ลดหมูลดตั้ง500
เหมือนมะนาวปั้นเราชิมแล้วมันทำ
นี่สำหรับผู้ชาย
เออไหนๆหักไอ้นั่นไปแล้วเนี่ยรถ
ถูกจริงครับถูกจริง
อันนี้ลูกค้าสะพายไปถึง
นู่นเดินไป
ด้านนอก
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณครับ
เดินกลับมาให้ค่ะ
อ๋อเหรอ
เดินไปแล้ว
โอ้ นี่ไงลูกค้า
สะพายไป
OTOP
ลูกค้า OTOP น่ารักอะค่ะหัวหน้า
เจ้าของเขายังไงก็ต้องเป็นเจ้าของ
ไม่ซื้อเข้าไปแล้ว
<laughs> อืมครับ นี่เป็นบรรยากาศ น่ารักน่ารักนะครับกับของ ผู้ประกอบการ OTOP มาลด ขายเองนะครับลดราคาเองนะครับ ต่อรองได้นะครับ อืม นี่บรรยากาศก็จะสุด Challenger 1 ถึง 3เลยนะครับนี่ อืม โอ้อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย อืม อืมกับแกล้มได้สบาย อืม อืม นี่ก็เป็นช่วงใกล้เที่ยงพอดีนะครับโอ้โฮก็ พอมีที่ว่างนะครับท่านใดที่สนใจก็มา ได้นะครับในงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ อืม
ค่ะตัวนี้จะไม่ฝาดเลยค่ะเป็นน้ำแร่ค่ะตัวนี้
ปทุมธานีสวัสดีครับเนี่ยนี่จากโอ้รถกระหน่ำ summer sale เลย
รถกระหน่ำเลยครับ
จากที่ไหนครับจาก
จังหวัดปทุมธานีครับ
ปทุมธานีใกล้กรุงเทพนี่เองนะครับโอ้โฮเป็นผ้าห่มเหรอ
เป็นผ้าห่มอเนกประสงค์ครับ
อ๋อเหรอ
250เหลือ100เดียวครับผมนาทีทองครับ
อืม ผมได้กี่คน
ได้2 คนเลยครับ
อ๋อ2 คน
ครับผม
<laughs> ถูกนะครับจาก250เหลือ 100
อันนี้บอกลองได้ครับอันนี้เป็นหนังโซฟาครับ
โอ้โฮ เป็นหนังโซฟา
ประดิษฐ์ครับ
อ๋อ
จาก250เหลือ100เดียว
ผู้ประกอบการจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ใช้ผ้ามาเย็บต่อใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
เย็บต่อ
ผ้าเสื้อมาเย็บต่อครับ
ใส่เครื่องซักได้เลยนะครับเนี่ยสบาย
ปกติครับ
ใส่เครื่องปั่น เย็นๆ ห่มหน้าร้อนหน้าหนาวก็ได้
ได้ครับ
ห่ม2 คนได้สบายแต่4 คนไม่ได้นะครับมันเล็กไป
คนได้เลยครับ
<laughs> อันนี้
อินทผลัมพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกขอชิมหน่อยดิ
มาต่อครับผืนละ100เลยครับ
อินทผลัม พิษณุโลกหวานๆนะครับ จาก120เหลือ100
มีหลายลายครับผม
เอา ขายเงินครับ ขอนแก่นบ่ เอายังที่ผมสะพายอยู่เนาะ เดียวกัน
ไปนี่หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วคือจำได้
ตอนนั้นใส่ห่วง เลิกใส่แล้ว
อ๋อ
เลิกใส่ได้หลายปีแล้ว รุ่นแรก
ซิปมันเสียอยู่ข้างหนึ่งเปลี่ยนได้บ่
เบิ่งก่อนค่ะต้องเบิ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวโอเค ครับมานะครับในงานศิลปาชีพประชาธิปไตย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับรายการนาทีนี้ช่วง2ช่วงนะครับ บ่ายกับเย็นนะครับ ท่านใดก็ชมอยู่ก็รีบมานะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับช่วงนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แบบนี้ค่ะ ไม้เดียวกันค่ะ ค่าติดทางแท้พี่